ครม.ประกาศใช้พรบความมั่นคงเฉพาะเขตดุสิต 18-22 กันยา รับมือกลุ่มเสื้อแดงชุมนุม ตำรวจปัตตานีรวบแก๊งวัยรุ่นใช้สาวนกต่อลวงเหยื่อข่มขืน แต่ประเด็น 3 ปีแห่งการรอคอยทดลองวัคซีนเอดส์ในเมืองไทย
และปัญหาการรับจำนำข้าวเปลือกนาปรังหลังจากเปิดรับจำนำไปแล้วเมื่อวันที่ 9 กันยายนค่ะ
ดูงานของช่างภาพกีฬาครับว่าเสี่ยงแค่ไหนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 MHz ด้วยนะครับนี่คือเรื่องเด่นเย็นนี้หลายคนใจจดใจจ่อ อยู่กับการประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือว่ากตช.นะครับคณะกรรมการชุดนี้มีนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นประธานนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดิมทีเนี่ยข่าวที่ออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่เราทราบกันก็คือว่าจะมีการประชุมกตช.ในวันที่ 16 นะครับก็คือวันพรุ่งนี้
ค่ะ
จะประชุมกันว่าด้วยเรื่องของการ
ครับ
แต่งตั้งผบ.ตร.หรือว่าการสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแทนพลตำรวจเอกสุเทพธรรมรักษ์ที่ลาออกไปก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
แต่ปรากฏวันนี้มีกระแสข่าวว่าจะประชุมกันเลยในวันนี้ตอน 4 โมงเย็นล่าสุดเตรียมที่จะประชุมแล้วนะครับก็ยังมีคำถามอีกว่าประชุมในวันนี้ก็จริงแหละแต่จะประชุมเรื่องอะไรสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะ
อืม
หรือว่าแต่งตั้งผบ.ตร.กันแน่
ครับ
นะครับข่าวมาล่าสุดเนี่ยนายกบอกนะครับว่าแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม
ไม่ใช่การแต่งตั้งผบ.ตร.
เพราะฉะนั้นวันนี้
ยังไงก็แล้วแต่ครับ
ยังไม่รู้ชื่อ